สวัสดีครับครับวันนี้มาพบกันนะครับกับ EP 8 ของเรานะครับในเรื่องของ 9 Minutes พิชิตการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นมากสำหรับการทำการค้าเนาะในยุคสมัยนี้ เนื่องจากว่าณปัจจุบันเนี่ยการค้าแค่ในประเทศเราเนี่ยอย่างเดียวในตลาดมันไม่พอแล้วท่านต้องส่งออกท่านใดที่คิดว่าอยากจะขยายธุรกิจเนี่ยท่านอาจจะเริ่มจากการส่งออกเนาะแล้วพัฒนาขึ้นไปเป็นการลงทุนระหว่างประเทศก็แล้วแต่ท่านนะครับถ้ามีศักยภาพถึงเนี่ยก็เป็นไปได้นะครับทีนี้การเริ่มทำการค้าระหว่างประเทศเนี่ยก็จะมีปัจจัยที่ท่านต้องเช็คดูเนี่ยสองด้านนะครับก็คือปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกนะครับปัจจัยภายในก็เป็นปัจจัยที่ท่านต้องเตรียมตัวเองนะ เตรียมตัวเองก่อนที่จะไปเจรจากับผู้ค้าที่อยู่ในต่างประเทศของท่านนะครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูที่ปัจจัยภายในตัวแรกกันก็คือตัว Product นะครับ Product เนี่ยอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างตัวสินค้าที่เข้าใจง่ายก็คืออาหารนะอาหารเนี่ยสินค้าประเภทอาหารสิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรครับ ต้องมีความปลอดภัยก่อนนะมีความปลอดภัยแล้วก็อร่อยนะครับถูกปากกับกลุ่มลูกค้า ของท่านไม่ใช่ถูกปากท่านนะต้องฟังดีๆถูกปากกับกลุ่มลูกค้าของท่านซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ท่านต้อง concern นะฮะเวลาขยายตลาดไปต่างประเทศเนี่ยท่านต้องดูว่าลูกค้าของท่านชอบรสไหนไปในอินเดียอาจจะชอบรสมัสลานะ อะไรประมาณนี้ตัวที่2ของ Product นะครับก็คือตัว Packaging เนี่ย Packaging ที่ขายในไทยเป็นอย่างไรนะฮะและ Packaging ที่ขายในต่างประเทศเนี่ยท่านอาจจะต้องปรับเปลี่ยนบางส่วนเพื่อให้ กลุ่มลูกค้าในต่างประเทศของท่านเนี่ยเข้าใจนะครับเข้าใจแล้วก็ติดภาพลักษณ์แล้วก็ชื่นชอบในแพ็กเกจนะครับน่าหยิบนะครับตัวสุดท้ายของเรื่อง Product นะครับที่เป็นส่วนประกอบของ Product เนี่ยก็จะเป็นเครื่องหมายการค้านะฮะเครื่องหมายการค้าเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการ ช่วยให้ลูกค้านะครับเกิดการจดจำนะครับจดจำสินค้าของท่านนะครับแล้วก็โลโก้ของท่านนะครับว่าเอ๊ะสินค้าแบบเนี้ยที่มีโลโก้ติดแบบเนี้ยจะมีคุณสมบัติแบบไหนเจาะกลุ่ม Market Segment ตรงไหนบ้างนะครับนี่ก็จะช่วยให้ Product ของเราเนี่ยมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับพอท่านมี Product แล้วนะครับก็จะมาถึงปัจจัยตัวที่2หลักๆภายใน ก็คือในเรื่องของ Standard หรือมาตรฐานนั่นเองนะครับถ้าพูดกันเรื่องอาหารเนี่ยบ้านเราก่อนที่จะขายได้ก็ต้องมีอย.ก่อนถูกไหมครับพอไปต่างประเทศเนี่ยแน่นอนท่านก็ต้องมีอย.ของประเทศเขาอาทิเช่นอินเดียก็จะมีฟ้าใสนะครับที่คอยอนุญาตให้ท่านสามารถขายสินค้าประเภทอาหารได้ Standard อีกลักษณะหนึ่งนะครับก็คือมาตรฐานการผลิตนะครับอย่างเช่น GMP HACCP นะฮะ ลักษณะนี้ในประเทศเราสามารถ มีมาตรฐานนี้แล้วสามารถขายสินค้าได้เลยแต่ถ้าเป็นมาตรฐานส่งออกในกลุ่มประเทศที่มี standard สูงๆเนี่ยท่านต้องขยับไปอีก step หนึ่ง ถ้าอย่างสินค้าประเภทนมเนี่ยขอยกตัวอย่างเช่น ท่านต้องมี EST ซึ่งเป็นมาตรฐานสินค้าอาหารสำหรับส่งออกนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับกลุ่มลูกค้าของท่านก็คือตัว ISO นะครับหรือว่า Quality Management System ต่างๆนะครับหรือว่าระบบควบคุมมาตรฐาน ควบคุมคุณภาพนะฮะพอท่านมีระบบควบคุมคุณภาพเนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าท่านเชื่อมั่นได้แล้วนะครับ ตัวอื่นๆนะครับก็คือในเรื่องของ Marketing System กับ Financial นะครับก็คือเรื่องของ Condition เนี่ยว่าเวลาท่านต้องเตรียม Condition ไว้ด้วยว่าท่านไปเจรจากับคู่ค้าทำ Business and Matching เนี่ยนะครับ ท่านจะขายเขาอย่างไรนะครับขาย Ex Work หรือหน้าโรงงาน หรือขาย FOB หน้าท่าเรือ หรือขาย CIF คือหน้าท่าเรือของเขานะครับท่านขาย condition ไหนนะครับและท่านมี payment term อย่างไรนะครับว่าเอ๊ะเป็น TT TT คือจ่ายเงินสดหรือ TT F site at site นะครับก็คือจ่ายเงินสดเต็มก่อนนะครับ TT รูปแบบที่เขาจะใช้กันนะครับส่วนใหญ่จะ 30-70 ก็คือมัดจำก่อน 30% 70 ไปตอนที่ได้รับสินค้านะครับท่านก็ได้รับเงินส่วนที่เหลือกลับมา อันนี้คือตัวเลขแนะนำนะแต่อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะ30 70 หรือ 40 60 เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กันนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือที่เขาใช้กันก็คือ LC นะครับหรือ มันจะเป็นลักษณะของ มีธนาคารปลายทางกับธนาคารต้นทาง ซึ่งเป็นธนาคารที่เราใช้เนี่ยคอยช่วย cross check กันว่าลูกค้ากับซัพพลายเออร์เนี่ยหรือเป็นคนขายนะเราเป็นซัพพลายเออร์ลูกค้าของเราคือ importer เนี่ยมีเครดิตน่าเชื่อถือกับธนาคารไหมก็จะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งที่จะช่วยให้ท่านเนี่ยสามารถ cross check กับ คู่ค้าของท่านได้ว่ามีความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านต้องเตรียมไว้นะครับทีนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของปัจจัยภายในนะทีนี้มาดูปัจจัยภายนอกนะครับที่เราควบคุมไม่ได้แต่เราต้องรู้และต้องศึกษาก่อนที่จะไปลุยตลาดต่างประเทศนะครับ ปัจจัยภายนอกมีอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งเลยถ้าเราจะไปทำการค้ากับประเทศเป้าหมายเนี่ยท่านต้องดูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก่อนนะฮะ ว่าประเทศเราประเทศไทยเนี่ยเรามีความสัมพันธ์กับประเทศเขาไหมนะครับตัวอย่างเช่นถ้าเราสมมุติว่าเราไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตหรือไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับประเทศปลายทางเลยเนี่ยท่านทำการค้าลำบากแล้วเพราะว่าเวลาถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินใดๆเนี่ย การทูตจะเอื้อมมือไปช่วยท่านไม่ทัน นะครับหรือไปช่วยไม่ได้ช่วยลำบากว่างั้นเถอะนะครับแต่ถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับระหว่างประเทศเรากับประเทศเขาเนี่ย ในการค้าการลงทุนเนี่ยก็จะมีคนสนับสนุนเรานะครับมีปัญหาก็มีคนมาช่วยแก้นะครับนี่คือเรื่องที่1เรื่องที่2ก็คือ Stability นะครับก็คือความมั่นคงของประเทศเขาเนี่ยมีความมั่นคงขนาดไหนนะครับมีความมั่นคงว่ามีเสถียรภาพสูงรัฐบาลกับการปกครองแล้วก็ประชากรระบบเศรษฐกิจเหล่านี้มั่นคงมีเสถียรมีความเสถียรนะครับไม่ขึ้นไม่ลงนะครับเพราะเรื่องเหล่านี้จะส่งผลกับอะไรบ้างส่งผลต่อสภาพแวดล้อมของ ผู้ซื้อปลายทางนะครับเราทำธุรกิจระหว่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เราจะทำ B2B to C คือเราขายเป็น business ให้กับ business อีกรายหนึ่งซึ่งคือ importer แล้วเขาไปขายสู่ประชากรปลายทางหรือ customer ปลายทาง ลักษณะนี้ถ้า เศรษฐกิจไม่มีเสถียรภาพนะครับ ประชากรกำลังซื้อก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งที่จะส่งผลนะครับ ก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน ถ้าสมมุติว่า ประเทศนั้นเนี่ยเสถียรภาพไม่ค่อยเสถียรมากนะครับ อัตราแลกเปลี่ยนมันจะขึ้นขึ้นลงลงแล้วท่านต้องดูด้วยว่าท่านเขาใช้อัตราแลกเปลี่ยนอะไร เราจะซื้อขายครับเขาเนี่ยใช้สกุลไหนใช้ US หรือใช้หยวนหรือใช้ digital currency นะครับต้องเช็คดีๆนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือ Market Opportunity หรือก็คือเทรนด์ตลาดของเขาว่า ท่านจะส่งสินค้าเราไปขายบ้านเขาเนี่ย เทรนด์ตลาดของเขาเนี่ยระหว่างผู้บริโภคนะเราเรียกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับกับสินค้าของเราเนี่ยมัน match กันไหมนะครับสมมุติว่าประเทศที่ เคยอยู่ในสถานะยากจนมาก่อน แล้วกำลังร่ำรวยขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยสินค้าเราเป็นประเภทที่เจาะไปในกลุ่มของคนที่กำลังจะเริ่มมีฐานะเข้ามา มีไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนต้องการ สมมุติถ้าเป็นอาหารต่อไปนะฮะก็คือสินค้าของเราเป็นอาหารที่มีการแปรรูปกินได้เร็วขึ้น ปรุงได้เร็วขึ้น แล้วก็กินได้เร็วใช้เวลาในการปรุงสุกเร็ว แล้วก็สามารถรับประทานได้รวดเร็ว มีเวลาไปทำงานต่อสร้างรายได้ สร้าง ฐานะให้กับครอบครัว ได้มากขึ้น อย่างเงี้ยก็จะเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์กับประเทศปลายทาง เหล่านี้ท่านต้องทำการศึกษา Market Opportunity นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ประกอบตัวนี้นะครับก็คือแล้วพอมันมีโอกาสในทางธุรกิจแล้วเนี่ย ท่านต้องดูเรื่องของ FTA ด้วยนะ ว่าเรามีโอกาสที่จะลดอะไรนะฮะลดอากรขาเข้าหรือลดภาษีได้ไหมนะครับจากข้อตกลงการค้าเสรีหรือว่าที่เราเรียกว่า FTA ซึ่งท่านเช็คได้ใน 2 อัน คือไทยกับประเทศปลายทาง หรืออีกตัวนึงที่เราจะใช้บ่อยๆนะครับคืออาเซียนกับประเทศปลายทาง ลักษณะเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่ท่านต้องไปเช็คดูนะครับว่าถ้าเรามีข้อได้เปรียบ ทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้ เหลือแค่ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ท่านก็ต้องไปดูว่า เอ๊ะ มีคู่ค้าแน่นอนนะ โอกาสทางธุรกิจมีแน่นอนนะ แล้วเราจะขนส่งไปอย่างไรนะครับ ขนส่งผ่านทางรถ ทางรถไฟ ทางเครื่องบิน หรือทางเรือนะครับ สิ่งนี้ก็จะเป็น option ที่ท่านต้องศึกษาเผื่อไว้ก่อนว่าท่านจะส่งสินค้าไปเนี่ย เราแนะนำลูกค้าว่าเอ้ยเรามีชิปปิ้งหรือว่า freight forwarder นะครับ แนะนำนะกี่รายนะครับ ทางบกทางเรือทางอากาศทางไหนดี ก็จะเป็นการสร้าง perception ที่ดีให้กับคู่ค้าของท่านคือ partner ของท่านนั่นเองนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันใน EP ที่ 9 ในเรื่องของ 9 minutes พิชิต emerging country นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า emerging country เนี่ยมีโซนไหนบ้างนะครับ ใน EP หน้า สวัสดีครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ